สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้
โอ้ยวันนี้ฝนตก
ตอนแรกว่าจะออกไปทำ clip ที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ
ขอยกเป็นคลิปหน้าแล้วกัน ทีนี้ฝนตกก็เลยแบบ
แม่เสียดายจริงๆเลย ว่าจะเอาดอกไม้ต้นไม้สวยๆมาฝากพี่น้องสักหน่อย เลยอดไป เพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับ
แล้วตอนนี้ก็คือแบบ คือไม่ได้หนักแล้วแต่ว่าฟ้ามืดแล้วก็ฝนยังตกปล่อยๆอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วก็ฟ้าปิดแล้วตอนนี้
ใช่
แล้วก็เย็นแล้วด้วย ที่ตลาดต้นไม้เขาก็จะปิดประมาณ 5 โมงเย็น เราก็เลย พลาดโอกาสนี้ไป แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรามา วันนี้ผมสองคนก็เลยจะมา
เลย
รีวิวอะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าเพิ่งสั่งน้องมา น้องมันส่งมาให้กินใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่ว่าวันนี้คือ เดี๋ยวบอกก่อนว่าพอเราพลาดการ ไปถ่าย clip แล้วเนี่ย เราก็เลยต้องยกเอาสิ่งที่เราต้องทำพรุ่งนี้มาทำวันนี้แทน ก็คือทำงานบ้าน
ทำงานบ้าน
<laughs> ซักผ้า ทีนี้ซักผ้าฝนตกอันนี้เราไม่อะไรอยู่แล้ว เราจะเอาออกไปอบ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ไปส่งเอกสารไปนู่นนี่นั่นงานที่ต้องทำพรุ่งนี้ก็เลยต้องยกมาทำวันนี้แทน
ใช่
นะคะ ไปดูกันว่า
โอเค เดี๋ยวไปไหนก่อน เอาผ้าไปอบก่อน
เอาผ้าไปอบ
แล้วก็ไปส่งเอกสาร แล้วก็มารีวิว
จะมารีวิว
ของสิ่งหนึ่งให้ดู
เดี๋ ยวรู้ว่าอะไร ไป ที่อบผ้าก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรานิดเดียวออกหมู่บ้านไป นิดเดียวเอง เนี่ยค่ะเลี้ยวมา ประมาณเท่าไหร่กี่เมตรเองถึงแล้ว ปั๊บเลี้ยวปั๊บ
นี่ฮะ ร้านอบผ้า พนักงานอบผ้าครับ เนี่ย มีตู้บนว่างอยู่พอดี
ที่นี่เขามีให้จ่ายทางแอปโหลดแอปมาแล้วก็จ่ายเงินตรงนี้
ครับปกติเราจะใช้เหรียญหยอดใช่ไหม 60 บาท
ใช่
แต่นี้เราไม่ใช้เหรียญ เราโหลดแอปมานะฮะเขาก็จะมี เนี่ยฮะมี
ให้สแกน
QR code ให้สแกน แล้วก็ใช้งานได้เลย
นี่นะคะเราก็โหลดแอปขึ้นมาแล้วก็ เริ่มอบผ้า เสร็จปุ๊บก็มาสแกนที่เครื่องที่เราอบ สแกนปั๊บ ปุ๊บก็จะขึ้นมาว่าราคา60 บาท30 นาที ชำระด้วยช่องทางอื่น อันนี้เราจะชำระผ่านทาง True Money ก็ใส่เบอร์ เสร็จปุ๊บเขาก็จะลิงก์มาที่ True Money แล้วก็จะมีรหัสให้เราใส่ เดี๋ยวรอรหัส 147 อะไรอ่ะ 393ปึ๊บ พอเขาประมวลผลเสร็จก็รอ อ่ะ ขึ้นมาแล้วว่าพร้อม ให้กดสตาร์ท แล้วก็ ปั๊บ รอ 30 นาที
ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ ในระหว่างที่เรารอ 30 นาที รอผ้าปั่นแห้งให้เสร็จ เราก็จะออกไปส่งเอกสารข้างนอกให้กับบริษัทที่เราทำงานด้วยนะครับผม
อบแห้งไม่ปั่นแห้ง
ไป อบแห้งพูดผิด
<laughs>
อ่ะไปเดี๋ยวออกไปส่งเอกสารกัน
โอเค ไป
ระหว่างที่รออบผ้าอยู่เราก็จะไปส่งเอกสาร
ใช่
ที่
สีส้ม สีส้ม
ในปั๊ม
ในปั๊ม สีน้ำเงิน
โอเค
<laughs> โอเค
ได้ ก็มาถึงแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาส่งเอกสารไปที่บริษัทที่เราทำงานอยู่นะฮะมาส่งที่นี่นะฮะนี่ฮะ ดูข้างในคนเยอะๆเดี๋ยวรอดู สักแป๊บหนึ่งให้คนทยอยออกมาก่อนแล้วก็ค่อยจะลงไปนะครับ
สารที่จะส่งมันก็เป็นซองแบบ ไม่หนาเท่าไหร่ ค่า140พอเปล่าค่าส่ง
โอ้ย น่าจะไม่เกิน25 บาทหรือ15 บาทอะไรประมาณนี้แหละ นะโอเคเดี๋ยวรอในรถนะ
โอเคจ้ะ แป๊บเดียวเอง ไปถึงแล้วเรียกเลย
โอเคเดี๋ยวกลับไปเอาผ้าเนาะ
ก็กลับมาถึงร้านที่อบผ้าแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาดูในแอปว่าเหลืออีกกี่นาทีเหลืออีก10นาที นี่ตรงสีเขียวๆเขาจะบอกเหลืออีก10นาที
เหลือ10 นาทีดีนะถ้าใช้แอปเนี่ย
กว่าผ้าจะเสร็จ ใช่
ว่าเขาจะมีแจ้งเตือนมาในแอปด้วยว่าผ้าใกล้เสร็จแล้วนะ
ใช่ อ่า
ผ้าคุณใกล้เสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ไม่มีเตือนนะว่าผ้าคุณหายแล้วนะอะไรเงี้ยไม่มีนะ ตอนนี้ผ้าคุณหายหมดตู้แล้วครับไม่มีนะฮะอันนี้ อ่ะเดี๋ยวก็ระหว่างที่รอผ้าเราก็นั่งรออยู่ในรถเราจะมา อย่างที่เราบอกว่าเรามีอะไรมารีวิวนิดนึงนะฮะสั่งน้องๆมา เราก็ มา ทำการโฆษณาให้น้องหน่อยนะ
อันนั้นก็คือ แท้แดว
อันนี้อะไร
หมูเส้นอบกรอบ
เหม็นสู้ไม่ใช่
เดี๋ยวนะเขาเขียนว่าอะไรนะมองไม่เห็น โอ้ยของ สาคามหมูเส้นสาคาม
อืม หมูเส้นสาคาม
คือมาจากสารคาม
นะฮะ
ส่งมาจากสารคามเลยเป็นสินค้าโอท็อปนะคะมาชิมกัน
แกะไหม ลองชิมดูอันนี้สั่งใครมา
น้องนุชณปภัส
นุชณปภัสนะครับ
ใช่
เราสั่งน้องๆมากิน
เปิดก่อน น่ากินอ่ะ
อ่ะเอามาดูซิมันน่ากินขนาดไหนแกะมาดู
นี่มา ปึ๊บ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ากินว่ะ นี่ฮะ หมูเส้นสาคามฮะเขาว่างั้น หมูเส้นสาคามมาลองกินดู อร่อยไหม
อืม อร่อยอ่ะ กินเปล่าๆก็อร่อยกินกับข้าวต้มก็อร่อยนะเนี่ย
เออใช่
อร่อย
กินกับเบียร์ก็อร่อยจะบอกให้
<laughs>
สุดยอดเลยล่ะ
อุ้ยอร่อยจริง
เนี่ยอร่อยอร่อย
แล้วก็แพ็คมาดีด้วยนะ
รสชาติมันแบบ ไม่เค็มนะ
อืม อันนี้มันจะออกหวานนิดนึงแต่ว่ามันแบบ กรอบๆแบบกลมกล่อมอ่ะไม่รู้ว่าอร่อยอร่อย
ใช่ กรอบ นี่ฮะ
กินเลยเลย
ดู โอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมากนุช
อร่อยจริง
สั่งได้นะ คือถ้าสนใจอยากสั่งที่น้องนุชณปภัสได้เลย
คือมันไม่มีอย่างอื่นผสมเลยนะเป็นหมูล้วนๆเลย
แล้วสั่งทางไหนอ่ะ
ทางเฟซบุ๊กน้องนุชณปภัสพิมพ์เข้าไปเลยค่ะภาษาไทย
เฟซบุ๊กนุชณปภัส
อืม อร่อย
แล้วน้องก็ทำหลายอย่างนะ ทำต้องติดกล้องวงจรปิดด้วย
อืม
เป็นนักร้องด้วย ขายหมูเส้นด้วย
อืม
เนี่ยฮะคนสู้ชีวิต
อร่อย ได้แล้ว
เรา สู้ทุกอย่าง
เรากินสู้ชีวิตมาก
อ่ะใครอยากสั่งกินก็ กินนะครับ เหม็นสู้
หมูเส้น
นี่ไง <laughs> สั่งได้เลยนะครับ กินกับข้าวต้มก็อร่อยกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะ
กินเปล่าๆ
หรือจะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อย ตอนนี้เหลือกี่นาที
ใช่ใช่ใช่ เหลือ6 นาที
ผ้าเหลืออีก6 นาทีนะฮะ
เดี๋ยวพออีก5 นาทีเหลือ5 นาทีเขาจะเตือนมา แอปมันจะเด้งเตือน
แนะนำมาให้ทุกคนใช้แอปดีกว่าเนาะเราไม่ต้องไปกดเหรียญไม่ต้องไปอะไรแค่เติมเงินใน
ลดการสัมผัส
True Money Wallet
หรือว่าจะเชื่อมกับ หักจากบัญชีธนาคารที่เขามีก็ได้มันจะมีหลายแบงก์อยู่
อืม สะดวกสบายง่ายดาย
คือวิธีการชำระมีหลายช่องทาง
โอเคแต่ เหม็นสู้
หมูเส้น
อร่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูผ้าว่าเสร็จเรียบร้อยยัง อร่อยสั่งน้องนุชณปภัสได้เลยใน Facebook นะฮะพิมพ์ชื่อเข้าไปนุชณปภัส สั่ง inbox เข้าไปสั่งได้เลยอร่อย เดี๋ยวไปดูผ้าก่อนว่าเสร็จยัง
อุ้ย ลืมบอกราคา
เท่าไหร่อ่ะซื้อมาเท่าไหร่
กล่องละ130
130รวมค่าส่ง
เดี๋ยวนะเราสั่งมา2กล่อง260ค่าส่งรวม295ค่าส่ง35
ป่ะ
บาท
ไม่แพง
จากสารคาม
ไม่แพงไม่แพง
แล้วยิ่งถ้าใครอยู่แบบแถวแถวนั้นใกล้ๆสารคามอะไรเงี้ยค่าส่งก็จะไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง
แล้วแพ็คมาอย่างดีนะ
เยี่ยมอร่อยสั่งเลย เราตั้งมาอีก เดี๋ยวทำมากินอีกนะฮะ กินกับเบียร์น่าจะอร่อย โอเคเดี๋ยวไปดูผ้าก่อนนะครับ นะฮะเดินมาถึง ตู้อบเหลืออีก1 นาทีนะฮะใกล้เสร็จแล้ว ก็
อบผ้าเรียบร้อย
อบผ้าเสร็จแล้ว อบผ้าเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะครับ เราก็จะกลับเข้าบ้าน ก็อย่าลืม ใครที่ดูแล้วชอบใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วมันก็จะเป็นกิจวัตรของเราบางทีเราไปไหนมาไหนเราก็จะเอา ถ่ายมาฝาก เห็นอะไรดีๆสวยๆงามๆเราก็จะเก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้ก็เลยต้องทำกิจกรรมภายในบ้าน
กิจกรรมอะไรเหรอ
พูดอะไรผิดไป
ทำงานบ้านนั่นเอง
ทำงานบ้านนะฮะทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้านถูบ้านทำเพลง ทำอะไรได้ก็ทำไปเพราะฝนตกไปไหนไม่ได้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วย Subscribe ให้เราด้วยนะครับกับช่องที่มีชื่อว่า
วัชรา
WATSARA